เป็นจังใดแน่นอทีมสารพัน โอ้ยผู้ฟังกระใจสีขาดได้เด้อนี่ ว่าถ้าแม่น ถ้าแม่นอาตมาเป็นกรรมการนี่ไม่เกณฑ์ก็สิขึ้นเลย ตัดสินยากโพด เออทีมหนุ่มน้อยว่ามากคักๆปีนี้ก็เจอคู่แข่ง หนาวคือกันแหละเป็นนางจมอยู่ตั้งเทิงเหมือนกัน อากาศร้อน นะก็ต้องขอยินดีชื่นชมกับทุกทีมเนาะเตรียมทีมมาดีเนาะบ่ว่าแต่จะเป็นทีมบ้านโนนตาลเนาะ ทีม จาก ตำบลบ้านดูของเฮาเนาะทีมบ้านเมืองน้อยเนี่ยทีมบ้านหินตั้ง โอ้ยมีแต่ผู้เสียงดีๆเนี่ยล่าสุดเดินตัวแทนของตำบลบ้านคู่ของเฮาทีมบ้านคู่กับอืมมอมกับว่า สิมาหนึ่งในสามอยู่ได้หรอปีนี้ หรือสิขึ้นเป็นอันดับหนึ่งกับว่าจักได้นี่เนาะ ถ้าแม่นอันดับหนึ่งกับรางวัลแบ่งกันแน่เด้อ <laughs> พอได้ค่าไฟ เนาะก็ต้องถือว่าเป็นการอนุรักษ์เนาะ ประเพณีวัฒนธรรมไทยของเฮาถ้าเฮาผู้เฒ่าผู้โกบ่รักษาไว้บ่เป็นแบบเป็นอย่างเนาะเยาวชนก็สิลืมไปห่างไปเนาะอย่างเช่นปัจจุบันนี้ก็ถือว่าวัฒนธรรมของไทยเฮานี่ก็ค่อนข้างสิห่างไปจากชุมชนของเฮาแล้วเนาะในเขตตำบลในเขตอำเภอของเฮาก็มีน้อยแล้วนะโยมพ่อโยมแม่มีน้อยแล้วที่สิมีการจัดแข่งสารพันจัดร้องสารพันนอกจากตำบลบ้านดูเนาะบ้านดูเพิ่นจัดมาสู่ปีเนาะก็ต้องขออนุโมทนาสาธุในการรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของอีสานเนาะตอนนี้บ้านคู่กำลังเริ่ม กำลังเอาแบบเอาอย่าง นะมันเริ่มยากหลายก็เริ่มจากวัดเจ้าของนี่แหละก่อนเนี่ยเอาดึงมาแต่หลายหลายที่หลายตำบลมารวมกัน เนาะมื้อนี้ต้องนับว่าเป็น ระดับอำเภอก็ว่าได้เลย เพราะมีมาหลายตำบล เนาะมีมาหลายตำบล มันนอกจากนั้นยังมีมาอีกจังหวัดหนึ่ง เออจังหวัดผู้บ่าวจังหวัดขอนแก่นนะผู้บ่าวก็เห็นใจเด้อเห็นใจไม่ออกไม่ออกทั้ง ไอ้อำเภอนาโพเนี่ยแบ่งแบ่งตำแหน่งแบ่งแบ่งรางวัลเป็นน้ำเนี่ย เนาะอันนี้มันก็อยู่ที่คณะกรรมการเนาะเออเฮาก็บ่ได้ยัดใต้โต๊ะกรรมการในจักหน่อยว่าแต่เนาะเออบ่ให้ข่อยปีนี้ออกจากบ้านบ่ได้เด้ก็บ่ได้ว่าเนี่ยเนาะ นะนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นที่ ชื่นชมยินดีเนาะ นี่ข่าวนี้ก็กระจายไปทั่วเด้โยมพ่อโยมแม่อย่างเห็นหลวงพี่ผู้สูงๆในจักหน่อยบ่หลวงพี่อุทัยเพิ่นก็มีช่อง ยูทูบเบอร์ของเพิ่นเนาะอุทัยทิพย์ Channel เพิ่นก็สิถ่ายทอดออกไปมี เขาเอิ้นนี่หยังล่ะมี มีผู้ติดตามเพิ่นกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คน เนาะทุกๆเดือนเพิ่นก็สิมีรายได้เพิ่นก็สิเอาคลิปพวกนี้ล่ะไปลงในช่องของเพิ่น นั่นอย่างนั้นก็นี่ก็ อีสาน Channel นี่ก็คักคือกันได้ นะ นุ่มน้อยนี่ก็ได้ ติดตาม นั้นเอ อีสาน Channel นี่ตัวจะได้รู้จักว่าเขาจัดการแข่งขัน เนาะนี่ก็ถือว่าเป็นการกระจาย เนาะประเพณีวัฒนธรรมในเขตอำเภอของเราออกไปได้กว้างไกล อยู่พอสมควรคือกัน เนาะปีหน้าก็คาดว่าน่าสิมีทีมเขาร่วมแข่งขัน มากกว่านี้ ปีนี้มันติดค่าเหตุกำแพง ก็เลยบ่ได้จัดเตรียมอีหยังให้มันเลิศมันหรู ให้มันหรูหราเลิศสแมนแตนปานใด ก็ได้ซ้ำนี่ เนาะบ่ได้เตรียมในการเชิญทีมต่างๆเข้ามาแต่ก็อนุโมทนาสาธุเนาะโยมพ่อโยมแม่เนาะอุบาสกอุบาสิกาที่ยินข่าวก็ส่งทีมเข้ามาประกวดเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะ กรรมการเพิ่นกำลัง ตกลงกันอยู่ตกลงกันให้ได้เด้อกรรมการอย่าผิดกันทั้งหลังเด้ <laughs> เออเอาให้มันถึงเออ ผู้ใดพอตัดคะแนนก็ตัดคะแนนไป ผู้ใดเพื่อพ่อเพิ่มก็เพิ่มไป สังเกตนั่งตำบลบ้านคู่น้ำแน่ละ <laughs> โอ้นกก็เล่นซื่อหลาหาเพิ่นเห็นใจ <laughs> อ่า เนาะอีกจักหน่อยก็สิเป็นบุญออกพรรษาของเฮาแล้วเนาะซึ่งก็จะมีกิจกรรมในการเทศเทศไปเวียนกันไปทุกวัดทุกวัดเนาะก็ต้องถือว่าเป็นประเพณีที่เฮารักษาไว้ คือกันแล้วรวมจากนั้นก็สิเป็นบุญกฐิน เนาะเป็นบุญกฐินก็หลายวัดก็ได้ข่าวว่าโอ้ยจัดเตรียม จัดเตรียมการงานอย่างอลังการ เนาะอย่าง ที่ ติดตามทางโซเชียล มีการซ้อมซ้อมฟ้อนซ้อมรำเพื่อสิต้อนรับ เนาะกองกฐินที่มาทอดเนาะอย่างเช่นเช่นเนาะที่เห็นลงสู่มือเลยนี่ก็แม่นบ้านน้องแต่เพิ่นได้กฐินมาแต่ใส่คือสิใหญ่กระดอกกระเดียแต่เห็นซ้อมมาเดือนนึงน่ะแม่มันสิบ่ลาก่อนจะตีมอนมาเนาะเพิ่นได้จากทางใดเนาะ โอ้ เนาะโอ้เพิ่นได้เป็นตัวแทนของชุมชนหมู่บ้านได้รับกฐินจากอำเภอเนาะบ้านน้องแอเพิ่นบ่พิจารณาแน่บ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวสิไปเว้าเสียงดังๆแถวอำเภอเพิ่นได้ให้เพิ่นได้ยินนำแน่ หลังจากนั้นก็สิเป็นบุญลอยกระทง ลอยกระทงมาถ้าบ่มีหมองไปมาทางนี้ได้อแม่เด้อมีการจัดประกวดนางนพมาศนำเด้ ในใดเด้อผู้นางนพมาศปีล่าสุดของ อยู่ไสเนาะสิให้เมืองสิโชว์โตในจักหน่อย โอ้ย บ่อยากว้าวสวยเลิศอีหลีเด้เราได้มาบ่ล่ะคุณแม่ดำดีเรามาบ่ บ่ได้มาติโอ้มีตัวแทนเราบ่นอ <laughs> ประกวดสนุกประกวดมวลแม่ให้พี่ให้น้องได้มวลได้งั้นได้เสียงหัวเราะนอกจากนั้นก็สิเป็นของเด็กน้อยเป็นเยาวชนรุ่นป หนึ่ง ปสองนี่ล่ะเออพอแต่แลนหลอบแลนวนเวทีอยู่หั่นล่ะได้เสียงหัวเราะได้เสียงเฮได้เสียงฮาคือกันได้โยมพ่อโยมแม่ก็ถือว่า หลังจากที่เฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าเนาะเสร็จจากไร่จากหน้าแล้วก็ได้มามวนมางานกันมาเฉลิมฉลองกันในประเพณีต่างๆนี่บ้านน้องแอถือปฏิบัติจังซี่ได้แม่จึงเกิดความสมัครสมานสามัคคีสิ่งที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะโยมพ่อโยมแม่บ่ได้จ้างเพิ่นจักบาทใด เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของชุมชนบ้านน้องแอกับพระภิกษุสงฆ์นี่ล่ะแม่ พญานาคสองตนตั้งตะงานนี่ก็บ่ได้ประจ้างเขาจักบาทได้แม่ นะเกิดจากหลวงพี่อยู่นี่ล่ะเพิ่นเคยมีประสบการณ์ในการแกะสลักเพิ่นว่าสิลองปั่นเบิ่งดอกอาจารย์เพิ่นว่าเอาลองก็ลองโลดว่าสันหามันงามว่าซั่น เออกะปั่นไปแล้วก็พ่อเมืองอยู่ได้เด้อเนาะเด็กน้อยย่างหาก็ห้องไห้อยู่ว่าซั่นแสดงว่าสมจริง นะสันกำแพงพวกนี้ก็เฮ็ดเองแม่โยมพ่อโยมแม่อาศัย สภาพกำลังของพี่น้องทางผู้นำเนาะเอาสภาพกำลังโยมพ่อโยมแม่มารวมด้วยช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือนี่แหละเพิ่นว่าความสามัคคีมันเกิดผลจังซี่ได้โยมพ่อโยมแม่ของหนักๆก็สิกลายเป็นของเบาของยากก็สิเป็นของง่ายของหลายก็สิกลายเป็นของน้อย ของที่ว่าเฮ็ดบ่ได้มันก็กลายเป็นเฮ็ดได้ได้โยมพ่อโยมแม่ นี่ล่ะอาตมาภาพถึงเน้นในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีเพราะว่ามันสามารถสร้างได้สุอย่าง สร้างได้สุอย่างอีหลีโยมพ่อโยมแม่ไอ้ที่ตั้งโค้งไว้นี่บางคนก็ถามถามตั้งอีหยังละอาจารย์เพิ่นว่าสิตั้งหอคอยที่คือสูงแท้เพิ่นว่าบ่แม่นดอกโยมพ่อโยมแม่ประตูโค้ง ที่เฮ็ดประตูโค้งเขาทั้งทิศตะวันออกเนาะรับแสงอาทิตย์เนาะสร้างความ เจิดจ้าจรดชาย <laughs> เพราะโครงการของอาตมาภาพว่าสิสร้างอุโบสถทั้งนี้มันก็สิเข้าตามตามแบบตามแผนตามแผนพอดี นะก็เลยอวยมาตั้งทิศตะวันออก นั่นนี่ก็เป็นแผนการดอกเนาะสิใส่เงินอีกหลายอยู่จักสิหาอยู่ใส่บุวัดเขาก็บ่ให้เขาทกสเนาะสั่นก็คือสิเลี้ยวอยู่ที่ <laughs> เป็นจังใดเนาะกรรมการเนาะอืม เว้าจนสิบ่มีคำเว้าแล้วเด้เดี๋ยวนี้
รักพี่เสียดายน้อง
นั่นว่าแล้วว่าแล้วเอ้ยตายอาตมาเป็นเป็นกรรมการนำไม่เขียนขึ้นคักๆแล้วนี่ เออตัดสินบ่ถือหลัง ขนาดนั่งอยู่ไกลๆนี่ก็ว่าเฮ้ยปัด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 ปีนี้คือสิมาเตรียมตัวกันดีแท้ ปีหน้าสิบ่ยากกว่านี้บ่กรรมการ ญาติกรรมการลาออกอยู่เด้อปีหน้าเลย
ปีนี้
ใจครับ
กรรมการสุดเก่า สละสิทธิ์ไปสองท่าน
นั่นเด้นั่นเด้เห็นบ่ล่ะโยมพ่อโยมแม่ปีนี้แห่งคักก็ปีที่แล้วเด้เนี่ย นะปีนี้แห่งคักกว่าปีที่แล้วปีหน้าก็สิเสียงดีกว่านี้อีกพร้อมเพรียงดีกว่านี้อีกเพราะหยังล่ะเกิดจากประสบการณ์ เขาได้ลงที่หนึ่งลงสองลงสามเอาความผิดเพียงครั้งแรกมาแก้ไขครั้งที่สองเอาผิดความผิดครั้งที่สองมาแก้ไขครั้งที่สามเอาความผิดครั้งที่สามมาแก้ไขครั้งที่สี่เอาความผิดแก้ไข ความผิดครั้งที่สี่แก้ไขแล้ว ได้รางวัลชนะเลิศ เห็นบ่ล่ะมันเป็นจังซี่ได้บางคนเฮาว่าบ่เคยบ่เคยบ่เคยกับบ่กล้าบ่ลองหนึ่ง บ่นับสินับสองมันสิได้บ่ล่ะแม่ หนุ่มน้อยเพชรลำชีก็เพิ่นสิได้ก็บ่แม่นธรรมดาเด้ ไปทั่วย่าน ข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามคลองข้ามแม่โขงแล้วก็ข้ามมาแล้วเด้ เออ ก็เราสิได้มาซ้ำนี่ เฮาปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง เฮาต้องอาศัยหลายๆปีสะสมประสบการณ์ไปอีกสองปีข้างหน้าหนุ่มน้อยกับหนุ่มน้อยแต่ว่า มาเจอบานหน้าโพ่เฮานี่ก็หนาวด้วยกันเลย เอาพร้อมแล้วเนาะ
ก่อนสิประกาศผลนะครับทางนันทวันเสียงทองสิขอ ขับร้อง ขอบคุณจากใจนะครับเพื่อขอบคุณ
อืม เอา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 สันนะบ่ได้รางวัลในเขาดอกเสียวจันได้เขา
บ่เน้นเขารอบแต่ว่าเน้นเขาล่วงครับนันทวัน คะแนนการแข่งขันออกมาสูสีกันมากนะครับ บางทีมเสียงดีมากแต่เสียดาย มีติดติดขัดขัดตอนลอง นะครับ ขอความร่วมมือเด้อครับปีหน้าพากันจำเนื้อลองมานำการพกกระดาษมาเป็นสิ่งที่เสียบุคลิกมาก พลังคนสิไปแล้วเด้กระดาษปิวแล้วบีบบับบับน้ำกระดาษอยู่ พลังคน ถือไม้นำกันสองคนนี่แหละ ผู้นำ ลองขึ้นบรรทัดหนึ่งอีกผู้หนึ่งลองขึ้นบรรทัดหนึ่งผู้บ่ได้ถือไม้นั่งเบื้องหน้ากันซ้อรอจะสิไปน้ำไผ่ โหลดทดสอบ